คือตอนเนี้ยบทสรุปขึ้นมาเนี่ย พจน์ในฐานะที่ผมรู้จักเขามาไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ ปี ก็เป็นคนที่ดีมีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ พระองค์เนี่ย <coughs> ก็ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วพจน์เขาก็พูดไปแล้วว่า หากพิสูจน์ทราบมาแล้วว่าเป็นองค์เดียวกันหรือ จะไม่ใช่เนี่ย แต่ถ้ามีความละเมียดละไมคล้ายคลึงกันถึงขนาดว่า ทางวัดหรือทางชาวบ้านจังหวัดพะเยาเนี่ยอยากได้คืน เขาก็ยินดี นะครับยินดี ก็เพราะงั้นนี้ก็จะมีหลายๆฝ่ายที่ หาเงินสนับสนุนในการซื้อคืน อย่างเช่น คุณโทนเนี่ยบริจาคห้าแสนผมเองบริจาคสองแสนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีดราม่าหลายอย่างผมพูดให้ฟังนะ คุณต้องให้เกียรติเจ้าของพระเขาด้วยที่เขาจ่ายเงินไปแล้วเขาก็พร้อมที่จะคืนให้ อย่าไปก้าวร้าวก้าวล่วงเขาว่าโอ้ยจำนนด้วยหลักฐานอย่างนี้อย่างนั้นเขาไม่ได้แคร์หลักฐานคุณหรอกเพราะว่ามันหมดอายุความไปแล้วเขาไม่ได้แคร์เลยนะครับแต่เพราะเป็นเรื่องของวัดเป็นเรื่องของชาวจังหวัดพะเยาซึ่งพวกเซียนพระเนี่ยเขาพร้อมพร้อมที่จะออกเงินซื้อและอาจจะแห่เอาไปคืนให้ด้วยเพื่อความสบายใจและจริงๆอ่ะในความรู้สึกของคนทั่วไปเอาอย่างเซียนพระอย่างผมเนี่ย ผมถามว่าพระองค์เนี่ย <coughs> ถ้าไม่ใช่องค์เดิมอะ แต่ด้วยความที่ว่า เขาอยากให้วัดสบายใจกับชาวบ้านสบายใจเขาคืนให้แต่ถามว่าแล้วเหตุผลตรงเนี้ยไอ้คนที่ขโมยไปจริงแม่งก็ได้เครดิตฟรีไง ใช่ไหมตัวจริงแม่งหาย โดนโดนตัวอื่นที่คล้ายเอาไปคืน คนเสียหายยอมไปคืนให้แต่คนที่ขโมยแล้วเอาไปฟรีเนี่ยก็เลยได้ใจไปเลยเขาเรียกว่าปล่อยคนร้ายลอยนวลอย่างเงี้ย แต่จริงๆที่เขาคืนเขาคืนด้วยความบริสุทธิ์ใจจะเป็นองค์เดียวกันหรือไม่องค์เดียวกันเนี่ยพจน์เขาก็ยินดีคืนอยู่แล้วโดยมีชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน คุณต้องให้เครดิตเขาไม่ใช่มาก้าวร้าวว่าโอ๊ยจำนนด้วยหลักฐานหลักฐานคุณจะไปทำอะไรเขาถ้ามันหมดคดีความแล้วประเด็นแรกหลักฐานคุณก็มีเพียงรูปใบเดียว นะครับบางอย่างเนี่ยต้องให้เครดิต ผู้ที่เขาจะคืน อย่าไปกระทบจิตใจเขาเลยมันไม่ดีหรอก